แน่นอนนี่คือตัวอย่างสคริปต์รีวิวรถ Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า ความยาวประมาณ หกร้อย คำในรูปแบบสำหรับช่อง YouTube โดยไม่มีหัวข้อและใช้ภาษาไทย สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถกระบะที่หลายคนรอคอยอย่าง Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนี้ ต้องบอกเลยว่าในครั้งนี้ Hilux มาในรูปลักษณ์ที่ทันสมัย แข็งแกร่งและตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและงานบรรทุกหนักได้อย่างลงตัว เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบใหม่หมดจดตั้งแต่กระจังหน้าแบบใหม่ที่ดูดุดันมากยิ่งขึ้น พร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมที่เพิ่มความสปอร์ตและความล้ำสมัยให้กับตัวรถ กันชนหน้าถูกออกแบบให้ใหญ่ขึ้นและมีเส้นสายที่แข็งแรงมากขึ้น ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วลายใหม่ช่วยเสริมบุคลิกความบึกบึน เส้นสายรอบคันดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัยมากกว่ารุ่นก่อนอย่างเห็นได้ชัด ไฟท้ายเลดแบบใหม่ที่ให้ความรู้สึกหรูหราและทันสมัยมากขึ้นรวมถึงการปรับดีไซน์ฝาท้ายให้ดูเรียบง่ายแต่ใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารของ Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า ก็ถูกยกระดับขึ้นอีกขั้นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันทรงใหม่ หน้าจอ Infotainment ขนาด สิบ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติและช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง เบาะนั่งหุ้มหนังแท้แบบพรีเมียม พร้อมระบบปรับไฟฟ้าในรุ่นท็อปพื้นที่โดยสารกว้างขวางมากขึ้นและเก็บเสียงได้ดีกว่าเดิมวัสดุตกแต่งภายในให้ความรู้สึกหรูหราและแข็งแรงในเวลาเดียวกัน แถมยังมีช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี ซี เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานยุคใหม่ ในด้านสมรรถนะ Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตรปรับปรุงใหม่ให้แรงม้ามากขึ้นอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิดสูงสุดราว ห้าร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดการตอบสนองของเครื่องยนต์ดีขึ้นอย่างชัดเจนอัตราเร่งไวกว่าเดิมระบบกันสะเทือนปรับจูนใหม่ให้เกาะถนนดีขึ้นและนุ่มนวลมากขึ้นแม้ในสภาพถนนขรุขระ นอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบอัตโนมัติที่ปรับเปลี่ยนโหมดได้ตามสภาพถนน เพิ่มความมั่นใจในการลุยเส้นทางสมบุกสมบัน ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี ระบบช่วยควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอ ซี ระบบเตือนมุมอับสายตา บี เอส เอ็ม และระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ในทุกสภาพแวดล้อม สำหรับราคาจำหน่าย Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทยจะเริ่มต้นที่ประมาณ เจ็ดแสนสี่หมื่น บาทไปจนถึงรุ่นท็อปสุดที่ราคาใกล้เคียง หนึ่งล้านสองแสน บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริมที่ลูกค้าเลือก ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งด้านสมรรถนะ ความปลอดภัยและความสะดวกสบาย โดยรวมแล้ว Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นรถกระบะที่มีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยี หรือความปลอดภัยเหมาะสำหรับทั้งคนที่ใช้งานในเมืองและสายลุยที่ต้องการความแกร่งทนทาน ถ้าใครกำลังมองหารถกระบะที่ครบเครื่องทั้งความคุ้มค่าและความสวยงาม รุ่นนี้ไม่ควรมองข้ามเลยครับ ถ้าชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณที่รับชมครับ หากคุณต้องการเวอร์ชันสั้นกว่านี้หรือให้ใส่สไตล์พูดแบบเป็นกันเองมากกว่านี้ แจ้งได้นะครับ